สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ เวลาเดิมนะครับ นี่มาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นไดนะครับ ในคอกผมเลี้ยงไว้นะครับ ที่เดิม ฟาร์มที่เคยถ่ายให้เบิ่งนะครับเฮ็ดคอกไว้นี่ มาเบิ่งนะพี่น้อง เอาอาหารมาให้นำ อาหารมื้อละโลครับนั่น โอ้มื้อนี้ไทย มื้อนี้ไข่หกหน่วยครับมื้อนี้ หกหน่วยมื้อนี้หกหน่วยครับ เบิ่งครับไป เอาเก็บไข่เอาอาหารให้มันก่อน อาหารผม เอามาโลหนึ่งให้มันก่อนเดี๋ยวเก็บไข่ทีหลัง อ่ะ โอ้ไข่หกหน่วยมื้อนี้ มา อาหารเบิดบ่มาพี่เร็ว โอ้อาหารเพิ่นเบิดตอนนี้ ไอ้แท้ อ่ะ อ่ะเป็นกินทั้งสี่ตลอดเลยนะครับ มา พี่น้องทุกคนมาเอา ไข่ไก่ยามไข่ไก่ยามแลงคือเก่านะครับเนาะ กินเงี้ยดี น้ำกินยังบ่ เอาไข่มื้อนี้ไข่หกหน่วย โอ้สดๆเลยเด้อครับนี่เด้อสดๆเลยมื้อนี้ สดอีกแล้ว มักแบบนี้แหละครับสดๆเลย มาไข่หม่องนี้ดิเด้ไข่นี่ซุมื้อเลย ว่าจับมันเป็นสิ ลองเบิ่งจับให้เบิ่ง อีนี่ดีปุ๊บจับ มันมักหมอบลงนะ กินเงี้ยดีครับ ผมว่าเนี่ยผมไปที่ไปต้มนะครับต้มเหมือนเสาพอดีละ เดี๋ยวหมอบแล้ว พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงไก่นะครับ แนะนำเลยครับ แนะนำให้เลี้ยงนะครับเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับดีมากๆเลยอะ เลี้ยงไว้ได้กินในครัวเรือนมื้อแล้วนี่ ผมเลี้ยง10ตัวไข่แล้วให้มื้อนี้2 4 6มื้อนี้6หน่วย มื้อวาน8หน่วย ไข่ยังสีตลอดเลยครับ พี่น้องท่านใดนะครับอยากได้ไก่อยากสนใจอยากเลี้ยงไก่ก็ ทักมาคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผม มีเบอร์ร้านเพิ่นให้อยู่นะครับว่าสั่งอยู่หม้องใดนะครับ พี่น้องเอามื้อนี้เอาคลิปมาฝากพี่น้องเพราะซ้ำนี้นะครับเนาะเก็บไข่ไก่นะครับ มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขอลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ